สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณวันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่อง SGOT LAND กันอีกเช่นเคยครับและในครั้งนี้ครับผมผมก็อยู่ที่ฟาร์มชอบเพื่อนเกษตรครับผมซึ่งเป็นการฝึกงานรอบที่สองนะครับสำหรับการเรียนปอตรีครับผมจะแบ่งเป็นรอบสองรอบ รอบแรกก็หนึ่งมิถุนาถึงสิบห้ากันยายนรอบที่สองก็อยู่ที่หนึ่งพฤศจิกาถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ครับผมและนี่ก็คือรอบที่สองครับในครั้งนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปเบิ่งไก่ตีนะครับนอกที่เอ่อฟาร์มชอบเพื่อนเกษตรฟาร์มนะครับเป็นไก่น้อยนะครับเราเป็นพันธุ์ไก่ตีไปเลยนะครับเนาะราคาก็อยู่ที่ประมาณพันขึ้นไปครับผมสำหรับใครที่เขาว่าเบิ่งคลิปนี้เราสนใจอยากได้ก็สามารถติดต่อที่เพจชอบเพื่อนเกษตรฟาร์มได้เลยครับหรือที่ร้านชอบเพื่อนเกษตรฟาร์มได้เลยครับทุกคนอ่าเราจะพาทุกคนไปเบิ่งกันนะครับว่าไก่น้อยมันจะเป็นจังไดครับทุกคนสิน่ารักขนาดไหนโอเคไปเบิ่งกันเลยดีกว่าครับซึ่งมันจะอยู่ที่ด้านหน้าของคอกงัวครับผมไปเบิ่งกันเลยนี่ครับก็จะอยู่ด้านนี้ครับผมจะเป็นแบบเป็นชั้นเป็นชั้นสลับว่างไกลหน่อยนะครับเนาะจะมีสามชั้นด้วยกันนี่เลยเห็นปะ มาเบิ่งครับมาเบิ่งครับ นี่ไงน่ารักอ่ะดูดูมันดูมัน นี่ครับทุกคนก็สิแบ่งเป็นไก่น้อยแล้วก็ไก่ที่มันเหลื่อมใหญ่จักหน่อยนะครับแล้วก็จะอยู่ด้านล่างครับ เห็นปะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นไก่น้อยที่มีขนาดเล็กลงมาจักหน่อยนะ นี่เลย แล้วก็ ตัวนี้ก็สีเหลืองใหญ่อยู่นิดนึงนะทุกคนราคาอย่างที่บอกเนาะก็อยู่ที่พันขึ้นไปนะทุกคนนะก็ถือว่าบ่แพงเกินไปบ่ถูกเกินไปนะ นี่เลยอาหารก็สิให้อาหารแบบพวกอาหารเม็ดธรรมดาดีแหละอ่าน้ำก็สีน้ำเปล่าน้ำอย่างนะครับเนาะ ตัวนี้ค่อนข้างที่สีเหลืองเห็นหรอ ว้ายเจ้าอ้าวมันจิกแล้วด้วย นี่เจ้านายหิวมากเลยมีอะไรมาให้เรากินไหม หนูอยากกินเหมือนกันแต่หนูไม่มีข้าวกินเลยเอาให้กินทุกวัน น่ารักมากครับทุกคนมันเขียวมันอ่ะ สีมันค่อนข้างที่สีสวยงามนะครับทุกคนสีขาวดำครับเห็นบ่ความชินกับคนความเหลืองกับคนครับก็จะมีความกระโดดกระเด้งนิดหน่อยนะทุกคนนะอ่านี่คือไก่พันธุ์ไก่ตีครับ ทั้งหมดเลย ทั้งสี่คอกนะครับทุกคน นี่ ใครสนใจอยากได้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับทุกคน อ้าวอาหารวันนี้จะมีอะไรให้เรากินไหมพี่มีสิอาหารเม็ดยังไงล่ะว้าวรออยู่นะ แต่หนูทนไม่ได้ดูหนูยืดหน้ามารอตรงนี้เลย <laughs> ทุกคน ทุกคนจะเห็นอาหารเม็ดมันเหี่ยตรงนี้ครับ เอาใส่ละ <laughs> นี่อาหารเม็ดมันจะมาตกอยู่แถวนี้แหละเขาก็จะมาจีบให้ไก่หน่อยกินได้ แต่รับที่มันแบบ เวลามาหยอกมาเล่นกับมันเนาะ มันก็ติดจิกจิกเห็นบ่ ไหนไหนไหนอาหาร โอ้มันไม่มีอาหารเลยมันถ่ายอะไรพวกเราน่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆหนูหิวมาก ทุกคนโคตรนุ่มอ่ะทุกคนอ่ะดิ้ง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  มึงมันห่วงมึงมันห่วง <laughs> บอกว่าจิกจิกจิก เวลาเห็นเสียงป๊อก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 คือมันจะแลนมาหาเขาครับทุกคนมันจะคิดว่าเป็นแง่เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเราอะไรมา ถ้ากี่วันแม่มัน <laughs> กุดตาหักอะ ในบรรดาไก่หน่อยมงข้างเทิงครับผมมักสีนี้มากเลย อ่าสีขาวตรงนี้ครับแล้วก็สีเอ่อ เอิ้นว่าสีหยังวะ สีเท่าที่มันแลนไปวงล่าอาหารครับผมนี่เลย มันสีสีสวยไปนิดนึงนะเออตัวใหญ่มากสีมันอาจจะแบบจางลงจางลงคิดว่าเออทุกคนก็ถือว่าสวยงามแต่ว่าด้านล่าง ด้านล่างนี่ก็สวย มันจะออกสีส้มๆส้มๆน้ำตาลน้ำตาลดำๆนะครับทุกคนเห็นปะ มันค่อนข้างที่จะตอดคนเห็นปะ เพราะว่ามันอยากกินอาหารอืมอันนี้ก็จะเป็นไก่ตีที่มันใหญ่ขึ้นมาจะน้อยแล้ว ก็จะปล่อยตามธรรมชาติเลย เห็นปะ แต่ว่าย่านคน นี่ก็น้ำ โซนนี้ครับก็จะเป็นโซนห่านนะครับนะทุกคนห่านมันค่อนข้างที่จะฮ้องดังแล้วก็รบกวนเป็นอย่างมาก นี่ครับเห็นบ่ นี่คือห่านสีขาวกับห่านสีน้ำตาลนะครับเนาะห่านสีขาวเป็นตัวผู้แล้วก็ห่านสี อ่าน้ำตาลจะเป็นตัวเมียครับทุกคนอ่าก็ถือไข่แล้วหน่อยนึงเนาะใครอยากได้ก็ซื้อได้เลยบ่รู้ว่าราคาจะบาทนะก็ต้องติดต่อเอ่อ ที่ร้านชอบเกษตรออกกันแล้วกันเออ อันนี้ก็ขาย ขายบ่ขายบ่รู้แต่ที่เรารู้น่าจะขายเออก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านช็อปเพื่อนเกษตรนะทุกคน ประมาณนี้แล้วก็ในเนี่ยจะมีไก่ตีอยู่คอกหนึ่ง ที่อยู่บริเวณนั้นครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับไก่ตีเขาเจ้านะครับนะทุกคน ตัวเมียมันจะมีตัวเมีย แล้วก็ ไก่แม่ ตัวหนึ่ง มีน้ำกินพร้อม ก็จะเป็นคอกไก่ไปเลยนะครับทุกคน ก็ไก่ตีเหมือนกันอ่าดีได้เห็นบ่ มันจะอยู่คู่กับตัวเมียก็จะมีไก่ที่มันกำลังวางไข่อยู่ครับซึ่งมันจะออกลูกเป็นไก่ตีไปเลย อันนี้ก็แมนเบิดเลยพวกนี้เห็นปะ เดี๋ยวซูมไปเบิ่งดีๆกัน อ๋อบ่เห็น นี่ซูมไปนี่ครับ เห็นปะไก่ตีหมดเลยนี่เนาะตัวไข่ มันกำลังฟักไข่อยู่อันนี้เขาก็เอาน้ำเอาข้าวเปลือกให้มันกินตามธรรมดานี่แหละอ่า ก็เพียงแค่ไก่นะครับทุกคนยังมีหมูด้วยนี่เลย หมูก็จะแบ่งออกเป็นสองห่อนะครับทุกคน มีหมูของเรานะฮะ ก็สีใส่น้ำให้มันนะครับนะทุกคนเห็นบ่ ตามธรรมชาติมันมันก็สิมักนอนแช่น้ำเย็นๆอาหารก็สิให้อาหารหมูธรรมดาทั่วไปครับผมอ่า แล้วก็นี่ก็คือหมูอีกคอกหนึ่งนะครับนะทุกคน เดี๋ยวนะ ตัวใหญ่มากเลย
ว้าวมันมาดูเราเลยเนี่ยโอ้ ว้าวมันมีอาหารให้พวกเรากินไหม
อาหารคือก็มีอยู่นะฮะทุกคน ก็ให้เต็มไปเลยนะอ่า เห็นไหม มันมาแล้วมันมาแล้ว ดูเบื้องนาน เบื้องนานโคตรกุนตีนอ่ะตัวดานาแบวอ่ะ แล้วก็อ้วน นี่คืออ่างน้ำเขาครับ อ่างน้ำสำหรับหมูลงนอนเล่น นี่ครับทุกคนคอไก่ตีข้อสุดท้ายคืออยู่ฝั่งนี้ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ก็คือก้อไก่ตีข้อสุดท้ายของเรานี่เลยก็จะมีตัวไข่เหมือนเดิมเห็นแล้วเห็นปะอ่า มันจะอยู่ตรงด้านนู้นนะฮะทุกคนไก่ตี ตัวแม่นี่ ก็เอาไปจะรับว่างไข่ นี่ก็ที่มีน้ำมีอาหารเขาเปลือกให้มันกิน นี่เลย ที่บอกเนาะพันพยักได้เกาะติดต่อที่ร้านชอบเพิ่นเกษตรฟาร์มครับทุกคนไก่มีทั้งหมดทั้งไก่น้อยไก่ใหญ่นะครับเนาะทุกคนอ่าเป็นสายพันธุ์ไก่ตีไปเลยเห็นบ่เท่าที่เบิ่ง มันจะจิกผมตลอดเวลาไก่หน่อยทุกคนสิพาเบิ่งโซนงัวครับนี่คืองัวเอามาลงแปลงปล่อยนะ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแปลงเออ แล้วก็แต่ละแปลงนี่สิแบ่งว่างัวใดท้องงัวใดบ่ท้องคันงัวท้องก็มาร่วมกันอยู่คอกนี่ คันงัวบ่ท้องก็สิไปร่วมกันอยู่คอกปูนร่วมกับงัวที่แบบมีลูกแล้วนะครับทุกคน นี่ก็คือ ปานของเรานั่นเอง
เป็นวัว อ้าวไม่ใช่วัวแล้วให้กูเป็นอะไร
นี่ทุกคนมันเชื่องคนนะทุกคนเดี๋ยวนี้
เป็นวัว อ้าว ถ้าไม่ให้กูเป็นวัวจะให้กูเป็นตัวอะไร
ตัวนี้เชื่องคนนะทุกคนเห็นบ่ เวลาเขาสิโยงมันมันสินำคนเข้ามามามาลูกมา มาเร็วมา
เห็นจับแต่คนอื่นทำไมตัวเราไม่จับเลยพี่มาจับตัวหนูหน่อยพี่
ไอ้จับตัวเราได้ดีแล้ว <laughs> ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่สิอิจฉาตัวน้อยจักน้อยทุกคน เห็นนะเอา โยงมันมันก็สิเชื่องคนครับแต่เขาหัดไปหน่อยๆมันก็สิแบบ สามารถเป็นวัวประกวดได้ครับมันเชื่อง แต่เบิ่งหันเข้าไปจับตัวนี้ครับทุกคนตัวนี้สิหวง
หวงหวง หวงหวง
อ่านะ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 หวงหวงหวง
หวงหวง
หวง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 ว้ายหวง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  หวงอย่าให้คนจับโอ้ว่าอย่าให้คนจับตัวอื่น ว่าอย่าให้คนจับตัวอื่นโอ้
อย่ามาใกล้นะ ชนเลยนะ
โอ้โอ้โอ้หวงหวง ตัวนี้ก็ได้อาหารกินแบบอุดมสมบูรณ์อาหารเม็ด พัฒนาแห่งเฟื่องอีกโอ้โห บ่อ้วนสิบ่อ้วนก็เป็นไปบ่ได้อะ ได้กินขนาดนี้ ตอนนี้ก็พวกมั่วประกวดไปเลยครับทุกคนนอนช้อนตอนนั้นก็มั่วประกวด อันนี้ก็ประกวด ประกวดประกวดเบิด อีกตัวหนึ่งไปใส่วะ ไอ้ดิตัวหนึ่งครับทุกคนกับทองปกติตัวเนี้ยมันจะอยู่ มันจะอยู่คอปูนแต่ว่าตัวนี้มันทองไงก็เลยได้มาอยู่คอหี ตัวเนี้ยมันมาสีส้นตัวนั้นตลอดเพราะมันห่วง ไม่อยากให้เขาจับมันแต่เพียงผู้เดียว อ่า เป็นวัว ยายซน ไอ้มาลูกมาหวงเหรอโอ้มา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  หวงหวง นี่อันนี้คือบ่มีไม่นางสเต็กไม่สเต็กก็เอิญ ก็เลยได้แค่ลูกตัวมันนั่งจี ตัวนั้นครับทุกคนเช็คเกอร์เอาไว้จับสัตว์ ว่าตัวใดเป็นสัตว์ก็เบิ่งจากเช็คเกอร์เลย ผมพร้อมจะตรวจสอบให้ครับ น่า มันพร้อมจะตรวจสอบให้ อย่าเพิ่งมาตรวจสอบหนูนะคะหนูยังไม่เป็นสาวเลยค่ะ แต่พาทุกคนไปเบิ่งควายกันดีกว่าครับ ควายอยู่แปลงนี้ครับทุกคน ไปเบิ่งกันเลย นี่ครับ ตัวนี้อีดอนน้อยอีดอนใหญ่ เวลาเขาเริ่มย่างมา มันเริ่มที่สังเกต สังเกตปฏิกิริยาเขาครับ เขาขี่ยองๆไปหามัน สุดยอด ยอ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  โอ้ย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 กลัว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  <laughs> มันตื่น มันตกใจครับผมตัวนี้ครับ จะเป็นคุ้ยหมดเลย อ่าดันน้อยอีหลา ว้า ว้า ว้าชมพู่ ว้าตัวยังว่านั่นว่า อันนี้ก็เป็นงัวงัวสีดำ อันนี้อี อีท้องวาวครับผมอ่ามันขอดลูกแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็อีอีไหนวะอีเผาหรือเปล่าเอออีเผาครับผมอ่า แล้วต่ออีอีดอนดอนน้อย คุณอีดอนใหญ่ อันนี้ก็บักลุง คูณซับนะครับทุกคนตัวที่ผมคีอยู่เอ่อ ขอกเกามันนะครับทุกคนอ่า เอาละตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาปล่อยงัวแล้วนะครับทุกคนโอเคครับก็เป็นจะได้กันบ้างครับสำหรับการรีวิวสัตว์ในฟาร์มในครั้งนี้นะครับเนาะทุกคนเพราะว่าในครั้งเนี้ยมาฝึกงานเราสองสีมีไก่ขามานะครับนะทุกคนอ่าก็ถือว่าเป็นการเปิด การเลี้ยงสัตว์ใหม่ๆขึ้นมาครับทุกคนก็คือการเลี้ยงไก่ตีนะครับทุกคนไก่ไข่ก็ได้โละเบิดแล้วว่ามันบ่ไข่แล้วนะครับทุกคนอ่าก็ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับนะทุกคนโอเคครับกันไผมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมที่ สิกดไลค์กด Subscribe กันนั่นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย